จี ที อาร์ แก๊งชิดโนเลมชิด
ยะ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 มึงเป็นใครกูเป็นแจ็คมา มึงเป็นใครกูเป็นแจ็คมา มึงเป็นใครกูเป็นแจ็คมา อาลีบาบาแจ็คมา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 อาลีอาลีอาลีบาบาแจ็คมาอาลีบาบาแจ็คมาอาลีบาบาแจ็คมา
ย่า แจ็คหมาเป็นเพย์บอยฮะแจ็คหมาเป็นคาร์บอยวัดแจ็คหมาเป็นเพย์บอยเฮ้ยแจ็คหมาเป็นคาร์บอยแจ็คหมาติดหวยฮานอยแจ็คหมาติดหวยฮานอยแจ็คหมาติดหวยฮานอยแต่เจ้าหญิงอยู่บนหอคอยแจ็คหมาต่อสู้กับกากอยแจ็คหมาโดนกากอยกัดจนเป็นรอยบ้านแจ็คหมาแม่งอยู่ท้ายซอยแจ็คหมาไม่ดูดเนื้อเพราะมันดูดแต่ฟอยแจ็คหมาต้องขึ้นดอยเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงบนหอคอยแต่แจ็คหมาต้องมานั่งคอยเพราะเจอกากอยแม่งเต้นเต่างอย
Yeah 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 เจอกากอยแม่งเต้นเต่างอย กูขอฟอยไฟแช็กเต่างอย หมาแม่งหนีไปหมดทั้งดอยกูกลับกันตึมทั้งรอทั้งคอย หมาทุกพันเป็นหมาพวกกู ชิวาว่าไปถึงพิษบู หมาพวกกูอาบฟันด้วยพิษงูกัดเสร็จแม่งขี้แตกคิดดู แล้วตอนนี้พวกกูแม่ง top กูบอกน้องว่าพี่นิ้วล็อก มึงเป็นหนูเห็นเหยี่ยวแม่งช็อกกูบินไปขี้ใส่หัวข้างบล็อก ไม่ต้องถามกูมาจากไหน ไม่ต้องถามกูมาจากไสไม่ต้องถามว่ากูเป็นใคร มึงเป็นกระดาษกูเป็นกรรไกร Yeah ขี้ไม่สุดกูเลยต้องหัก น้องกูดุมันเลยต้องกัด มันดุเกินกูเลยต้องจับกลับบ้านดีๆ ไปกินต้มผัก เงินเป็นหมื่นพวกกูไม่มี มีคนบอกพวกกูไม่ดี ขี้แล้วกดพวกกูก็ดีจดหมายผิดซองพวกกูไม่เสีย Yeah one two three four five six seven eight พวกกูนับสองซองอซองอนี่มันมอจอนี่มันจดหมายของพ่อใครวะ นี่มันจดหมายของพ่อใคร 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 นี่มันจดหมายของแจ็คหมา นี่มันจดหมายของพ่อใคร นี่มันจดหมายของแจ็คหมา นี่มันจดหมายของพ่อใคร นี่มันจดหมายของพ่อมึง นี่มันจดหมายของแม่มึง นี่มันจดหมายของพ่อใคร นี่มันจดหมายของพ่อใคร นี่มันจดหมายของแจ็คหมา นี่มันจดหมายของพ่อใคร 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 ไอ้สัตว์ หมามึงกับหมากูว่าเหมือนกันเลยวะ กันจุ้ม